พี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่ศรีสะเกษทำไมต้องเรียกพี่ไม่ใช่เหรอเป็นน้องเธอ
อิ ผมเพิ่ง9 ขวบ
โม
เชื่อไหม น่ะไม่มีใครเชื่อผมเลยอะเช่าวะ อืม
ไม่มีใครเชื่อหรอก
<laughs> เออพี่นั่งเล่นแหละ ก็
ฮะ
พี่นั่งเล่นแหละก็เก๊กก็เก๊กก็เก๊กผมได้ยิน
ไม่มี
ไม่มีเลยผมได้ยินเสียง
หูฝาดหรือเปล่า
โอ้โหหูผมอย่างดีพี่เห็นพี่ก๊ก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 อย่างเงี้ย
เออก็ไม่มีเราได้ยินไหมล่ะ
อืม โอเคไม่ก็พี่เอามือขึ้นไว้อย่างนี้เรามันจะมีได้ไงพี่ไม่เล่นแล้ว
เออมันไม่นอน
จะผมรอดูบอล
อ๋อ
เหมือนกันเลยอะเนี่ย พี่เจาะเหมือนผมเลย
จบเหมือนที่ไหนเราจบกันเธออีก
ก็แต่ เออพี่เกิดก่อนผมพี่ต้องเจาะก่อนผมผมขอโทษ
มา เอ้ยเราเป็นน้องเธอ
เอ้า พี่ชื่ออะไรเหรอ
ชื่อตั๊กเราชื่ออะไร
ผมเหรอชื่อตั๊กเหมือนกัน เอ้า จริงๆจริงๆอันนี้คือสาระเลยพี่ ตั๊กตักลี่
อะไรนะ
ตักลี่
ที่รัก
อ่ะ
เรียกอะไร
อ้าวไม่ได้เหรอ
เอาดีๆชื่ออะไร
อ่ะโอเคโอเคชื่อไกด์ครับผม
อ๋อแล้วอายุเท่าไหร่
อ่ะเอาดีๆป่ะ
เออเอาดีๆ
โอเค 20ครับผม
เออไม่ต้องเรียกคือเขาดีนะเราเป็นน้องเธอ
อ้าวเหรอเรียกเธอเฉยๆได้ไหม
อืมได้
ได้เรียก เธอไม่ก็ติดติดขัดขัดอะพูดไม่ทันด้วย เรียก อืม
อืม
เรียกแฟนได้ไหม
ไม่ได้
เอ้ย
จะเรียกแฟนทุกคนไม่ได้
ไม่ทุกคนคนเดียว
อืมเอาแต่ว่าพูดคนเดียว
จริงจริงข้าขอสาบานต่อหน้า อะไรเดีย ชิบหายละหน้าพัดลมห้องเรา
โอ้ยถ้าเชื่อว่า
ว่าเราจะเรียกเธอว่าแฟนคนเดียวเนี่ย เธอดูดิเราสาบานนะ
มือสั่นนั่นน่ะ
ข้างนี้ก็อย่างนี้
อ๋อ ก็นึกว่าทำอย่างนี้ไว้
เนี่ย เนี่ยจริงเราสาบานก็ถ้าเกิดเราผิดคำสาบานขอให้พัดลมปั่นขาเราขาดสองข้างไปเลยตอนเรานอน
โอ้ยก็คงจะปั่นละมั้ง
ไม่เชื่อใจเราหรอ
ใครจะไปเชื่อขนาดแค่ยิ้มโกหกก็ยิ้มละ
อืม
เอาพวกมาซ่าน
ก็เราอยากเห็นเธอยิ้มได้เฉยๆไง
เออเราก็ยิ้มตลอด
ทำไมเธอต้องไปนั่งฝั่งเนี้ย นั่งฝั่งเนี้ย ฝั่งตรงที่มันเป็นหน้าจอของเราอะ
ก็ จะให้เราอยู่ที่นี่เหรอ
ไม่ใช่เออใช่ให้เธออยู่ฝั่งนี้ดิเนี่ยมันปิดอย่างเงี้ยเห็นแต่ลูกตาเธอ
อ๋อฝั่งหน้าจอคือ
ใช่ ใช่เออให้เราเห็นหน้าแฟนเราชัดๆหน่อยดิ
อ๋อ
โอ้ย เอ้ยขอโทษเรารีบไปหน่อย
รีบมากเลย
อ้าวรีบมากเลยเหรอ ไม่ใช่หน่อยเดียวเองเหรอเรารีบหน่อยเดียวนะเราว่า
ฮะ
เรารีบไปหน่อยเดียวนะหน่อยเดียวเองเรียกว่าแฟน ถ้าเกิด
ไม่หน่อย
โอ้ยถ้าเกิดเรารีบมากเลยเราก็จะเรียกเธอว่าเมียไปแล้ว
สงสัยเราคงจะมีลูก
เนี่ย
แล้ว
เธอก็ต้องมีลูกกับเราแล้วล่ะ เยี่ยมไหม
โอเค
เธอเข้ามาเล่นนานยังเข้ามาเล่นนาน
เข้ามาเมื่อกี้สักพักแหละ
อ๋อเจอหนุ่มปะ
ก็เจอแต่เขาก็ไม่คุย
แหมไม่เชื่อหรอกหนุ่มก็คงจีบแหละ
ไม่คือมันเล่นเกมใช่ไหมแล้วมันก็มีเพื่อนอ่ะ
อ่ะ
พอเพื่อนมันแล้วทีนี้มันก็แบบว่าพูดอะไรกันสักอย่างนี่แหละแล้วทีนี้แบบก็ขำมาเป็นขำอย่างนี้คือมาเลยตอนเที่ยงคือแบบเพื่อนขำอร่อยมากก็จบที่ตรงนั้นแบบอยู่นาน
อ่าฮะ ไม่มีคนจีบเธอเลยเหรอ ไม่ แน่ใจ
มันก็ถ้าเข้ามามันก็ไม่ได้จริงนะ
อ๋อมีอยู่คนนึงจริงจังนะเธอ
ใครอ่ะ
เสื้อสีเหลืองๆอะจริงจัง แอม แอม ใส่ลีด้วยที่สำ
เขามันหาไม่เจอ
ไอ้ที่สำคัญใส่ลีด้วย
อะไรนะ
ไอ้ที่สำคัญใส่รีเทนเนอร์ด้วย คนเนี้ยเขาว่าจริงจังที่สุดอะในประเทศไทย
ใครวะ
ทำเป็นมองหาแฟนตัวเองไม่เจอแหม
ไม่เห็นนะ แล้วอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่กำแพงครับผม
กำแพง
ครับ สนใจย้ายจังหวัดไหม
ต้องย้ายมานี่มากกว่า
ศรีสะเกษเหรอใกล้ๆใกล้ๆ เดี๋ยวเราซ้อมกันเลย ซ้อมพูดภาษาศรีสะเกษกันเลย
อ่ะก็พูดดิอ่ะเราฟังอยู่
ว่าเป็น
ไม่มันมีคำหนึ่งที่มันเป็นของภาษาศรีสะเกษเลย
คำหยาง
เอาก็ต้องรู้ดี
โบฮู้เว้ย
มันจะเป็นคำว่า กิน กับไป
อย่างนะ
มันจะเป็นคำว่ากินกับไป
กินกลับไปไปใส่ไปใส่ เราไม่รู้เว้ย
ก็เอาประมาณว่ากินข้าวยังประมาณนั้น
อ๋อกินเข่าไป
อืม
แม่นปะ อืม
โอเคผ่าน
ผ่านปะ
ผ่านผ่าน
พอจะเป็นลูกเขยบ้านเธอได้ยัง
เออมาเลยมาเลย
นี่ เย้กูจะได้แฟนในเอซ่าแล้ว
เอ้ยดีใจขนาดนั้นเลย
เออดีใจครับ
ดีใจร้าย
แมน ดีใจครับเลย อันนี้เธอหนาวเหรอต้องแบบ อะไรมาคุม
ไม่ก็คือมันเสียวๆหลังอ่ะก็เลยบอกไว้
อ๋อให้เราไปนั่ง โอบกอดปะล่ะ
อ่ะ
มา อื้อหือ มากอดสักทีที่ที่รัก
เอามาก็
เดี๋ยวแป๊บนะ ต้องกระโดดเข้าไปแล้วล่ะ แป๊บ
อ่ะ
หนึ่ง เราจะพุ่งเข้าไปแล้วเลยพุ่งไป
ไม่พุ่งเข้าพุ่งเข้าโทรศัพท์แล้วก็โทรศัพท์แตก
อ่านะ มันจะพุ่งเข้าไปกอดเธอเลยอ่ะ
ไม่มันต้องชนโทรศัพท์ก่อนไง
ได้ไม่เป็นไรเรายอมให้โทรศัพท์พังอ่ะ ไม่เป็นไรเพื่อไปเจอเธอเดี๋ยวเราก็เอาโทรศัพท์สาธารณะโทรหาเธอ
เอานั่นแหละใจ
ทำไมไม่ได้เหรอ
ปัญหาถ้ามันใช้ไม่ได้อะ
อะไรนะ
ถ้ามันใช้ไม่ได้ล่ะ
ถ้ามันใช้ไม่ได้แล้วก็มีวิธีแก้ไขเราอ่ะมีแผนสำรองอยู่เสมอ
ยังไง
โทรศัพท์อะไรใช้ไม่ได้ฮะ เราจะเข้าไปวัด
เข้าไปทำไม
จับนกพิราบ เขียนข้อความมัดขามันก็ปล่อยบินไปหาเธอ
สงสัยมันจะรู้มากเลยเนาะ
เป็นไง
ไปทางไหน
เยี่ยมไหม
โอ้เยี่ยมเยี่ยมที่แบบว่า
แผนสำ
ทำอะไรแล้วที่มันเป็นไปไม่ได้
เนี่ยเรามีแผนสำรองไงเธอแหม
ถ้าจบแผนสำรองอันนี้ก็ไม่ต้องคิดก็ได้
เอา เสียใจอะเธอว่าแฟนตัวเองอย่างเงี้ย จริง
เออแต่เธอขอโทษขอโทษนี่แหละ
มาให้เราจุ๊บเหม่งสักทีนึงก่อนเราถึงจะหาย เน่ง เข้าไปทันที
เออเข้ามาสักทีรออะไรล่ะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรนะ
ได้แต่พูด
อืมอืมอืมกูจะไปยังไงเดี๋ยวทำไมบ้านกูไม่มีจรวดวะเนี่ย มันจะได้ไปถึงไวๆไงไวกว่ารถ
เอาก็ มาเครื่องบินไงนี่ก็ไปเหมือนกันก็เหมือนจะรวย
นี่นี่นี่เปิดลู่ทางให้กูซะ
ถ้าไปเครื่องบินอะไรเออต้องตีรถกลับมา
อ่าฮะใช่ใช่ ไปแล้วเราไปนอนไหนอะ
นอนบ้านนี่จะไปนอนไหนข้างทาง หรือทุ่งนาหรือเที่ยงนา
อะไรนะ ไปเที่ยงนาปะล่ะไปนอนกับเราอะ
โอ้ยยุงกัด
เออยุงกัดดิ <laughs> เอาที่ดีๆก่อนนะมีที่ไหนอะ
ก็ น่าจะเป็น ที่ห้องไหน
ดีดีดีเขาคิดดี
ดีไหม
ดีดีดีมาจุ๊บแก้มสักทีเถอะ นี่ ทำไมกูไม่อยู่ใกล้ๆทำไมกูไม่อยู่ใกล้ๆจริง
แล้ว เออ หนูเกิดผิดเหรอ
อะไรนะ
เกิดผิดที่เหรอ
เออหนูก็เกิดผิดที่จริง หนูเกิดแค่ผิดที่แต่หนูอยู่ถูกที่แล้วตอนนี้
ยังไง
อยู่ที่ใจพี่แล้วตอนนี้
ไม่อึดอัดโอ๊ยโอ๊ยหายใจไม่ออก โอ๊ย
ไม่แออัดไม่แออัดไม่แออัดมีคนเดียวแหม ไม่
โควิดตายไหม
อะไรนะ
เป็นโควิดตายไหม
ไม่เป็นครับผมเพราะไม่มี
อื
ที่ในใจนะมีแค่หนูคนเดียวเข้าใจปะ
ม
จุ๊บจุ๊บ
แต่มันมีสี่ห้องอะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บปุจุ๊บปุจุ๊บปุเลยแหละ <laughs> สี่ห้องให้หนูคนเดียวพ่อแม่พี่ยังไม่ให้เลยเอาตรงๆนี่ไง
ทำไม
อกตัญญูไหม เอ้ยเอ้ย <laughs> ใจเย็นดิให้เป็นคนดีบ้างสิโอ้โห เสียใจเอาพูดอย่างเงี้ย
เอาก็พูดเองแต่ความคิดเห็นหนูมันเหมือนกับพี่ไงใช่ไหม
แบบเดะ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 อะไรก็ไม่รู้
แต่
<laughs> ภาษาอะไรก็ไม่รู้อันนี้เรียนอยู่ไหม
เรียนหรือไม่เรียนเห็นอะไร
ให้มันเป็นแฟนพี่ไงไม่ต้องเรียน
เอาแล้วตอนนี้ไม่เป็นหรอ
เออ ก็เป็นตั้งแต่แรกเจอไปแล้วอะ คือมันคิดไปซะแล้ว
แล้วไม่เลื่อนขั้นเหรอ
<laughs> อะไรนะ
แล้วไม่เลื่อนขั้นเหรอ
เป็นเมียแล้วช่วงตอนนี้ก็เป็นเมียแล้วเลื่อนขั้นไวไหม
เราต้องหาเบบีละ
อะไรนะเออ
ต้องหาเบบี
อย่างนี้เราต้องปั๊มสักกี่คนเดีย
พักก่อน
เอาสักกี่คนเดีย
จะกี่คน ถึงจะพอใจ
อืม เอาประมาณตั้งทีมฟุตบอลไปเลยไหม
น่าจะขนาดนั้นนะคงคิดตั้งแต่คนที่สามที่สี่แล้ว
ก็คือโหยเอ้ยกูต้องมีลูก
อุ้ยอุ้ยแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาแบบเยอะมากเลยนะแต่เขาแบบคลอดได้ไงอะ
เออเขาทำได้ไงวะ
ตั้งหลาย
เออเดี๋ยวเราต้องลองกันแล้วไหม
ไม่ไหวสู้ไม่ได้
อ๋อเหรอ
ทรัพย์สินสู้ไม่ได้ เอามาด้วยไม่มีเงินเลี้ยง ไม่ไหวไม่ไหว
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองนอน
โอ้ไหวเหรอไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่คนเดียวสองคนสามคน
ๆโอ้สายเปย์สายเปย์เดี๋ยวเลี้ยงเองแบบ กินข้าวในถ้วยในถาดเดียวกัน
กระมังใช่ไหม
<laughs> ใช่
ใส่กระมังเออมันถึงจะพอกันนี้
อ่าจริงจริง ความคิดดีอะ
ข้าวแต่ ข้าวแต่ละมื้อคงจะหมดถึงพันนะ
เป็นไงเนี่ยเป็นไงความคิดพ่อที่ดีเห็นไหม
จริงนะ
ดี
จริง
อันนี้เข้ามาเล่นในตั้งแต่กี่ทุ่มแล้ว
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน เป๊ะเราก็เข้ามาเล่นเที่ยงคืนพอดีเลย
เอ้า
เฮ้ย มันทำไมตรงกันขนาดนี้นะ
เข้าใจตรงกันหรือเปล่า
อืม เฮ้ยเธอมีแบบ ชอบพวกนักร้องอะไรไหม
นักร้องนักร้อง
อืมชอบไหม
ไม่รู้คิดไม่ออก
แบบชอบฟังเพลงไหมชอบฟังเพลงไหม
ชอบ
ชอบฟังเพลงกับชอบเราชอบอะไรมากกว่าเนี่ย
หรือต้องเธออยู่แล้วปะ
มันต้องให้ได้อย่างนี้ที่รักมามามาสักทีมามาจบ
อุ้ย
เอ้ย พบรักแท้ในเอซ่า ทำไมเราไม่ได้ไอจีแฟนเราสักทีวะ
อ๋ออุ้ยขอโทษ เอาเป็นแฟนกันมันต้องมีอย่างนี้ถูกปะไม่ต้องขอเลย
เมื่อไหร่ไอจีแฟนเราจะพิมพ์ขึ้นมาวะเนี่ย
โอเค
อืม โอ้นานจังเลยนานจังเลย
เอาก็มันเยอะไง
โอ้โหยาวเฟ้ยเลยอ่ะเปลี่ยนชื่อไอจีเธอเป็นชื่อนามสกุลเราเลยไม่จะได้สั้นๆนิดเดียวพอแล้ว
แล้วต้องเอาไปใส่ในเฟซแล้ว
ไอ้เธอสูงเท่าไหร่เธอสูงเท่าไหร่
ถึง150เอง
อืม150เองเหรอ ตัวเป็นตัวเล็กมินิจังเนี่ย
เขาเรียกว่าเตี้ยนั่นแหละ
โอ้ห่างกับเราเยอะเลยนะ
เท่าไหร่
เอาให้เธอทายว่าเราสูงเท่าไหร่
171
ใช่70กว่า อ่ะนิ่งเอ้ยห่าวแล้วเหรอเนี่ยง่วง
ไม่ปกตินอนตี 2ตี 3เมื่อคืนนอนตี
อ่ะ
4
ทำไมเมื่อคืนนอนตี 4อ่ะ
ก็ติดซีรีส์แต่ซีรีส์จบแล้วก็ไม่หาดู
มีคนนอนด้วยยังนะนอนดูด้วยอ่ะ
ไม่ไม่มีเลยไม่มีตั้งแต่นู่นนู่น
อือหืออือหือ ข้างๆว่างวะล่ะที่ข้างๆว่างวะล่ะ
ว่างเสมอแหละ
ในเดี๋ยว
ถ้าเป็นพี่อ่ะ
นับจากวันนี้ก็ไม่ว่างแล้วล่ะเพราะจะมีพี่แล้วล่ะต่อไปเนี่ย
เอ้ย
จริง เอ้ยใครซื้อสร้อยให้อ่ะ
ป้าซื้อให้
ป้าซื้อให้อยากได้แหวนไหม
นะ ซื้อตั้งนานแล้ว
อยากได้แหวนไหม
เดี๋ยวนี้ว่าไม่มีอะไร
เออแหวนมั่นไปเลยเชียว เอามันสอง
ขอต้อง
เอามันสองข้างเลย
คือโอเค
โอเคเดี๋ยวมานะ
ไปไหนอะ
ไปตัดต้นอ้อยกับต้นกล้วยก่อน
อยู่บ้านเราก็มีวิไม่ต้องเกรงใจลูก
อือ
อยู่บ้านเราปลูกอ้อย
โอเคเดี๋ยว
กล้วยก็หาไม่ยากหรอก
เดี๋ยว เดี๋ยวหาซื้ออันนี้ก่อนดีกว่าวะซอง เราจะไปผ่านประตูเงินประตูทองด้วยมันต้องใช้ซองกี่ซองเลยนะ
ก็อย่าลืมพกซองของเราไว้ด้วยนะ
อือหือกูจะให้หนักๆไปเลยเชียว